สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิรัชนก จันเลีย ครูที่ปรึกษาศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนปัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน โรงเรียนปัวได้เข้าร่วมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียงเป็นปีที่ 3 ดิฉันมีความรู้สึกดีใจและมีความภาคภูมิใจ ที่ได้ร่วมงานกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียง ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นคนดี มีจิตสำนึก มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความสำคัญในการพัฒนาคนที่จะนำไปสู่การพัฒนาสังคม เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของสังคมส่วนรวม ดิฉันในนามครูที่ปรึกษาศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนปัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน ขอขอบพระคุณมูลนิธิครอบครัวพอเพียง ที่ได้ให้การสนับสนุนให้โอกาสเยาวชนและนักเรียน โรงเรียนปัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน ในการเข้าร่วมกับกิจกรรม ตามโครงการดังกล่าว ขอบคุณค่ะ